ครับวันนี้พามาดูระบบผลิตน้ำประปา และระบบน้ำ RO ภายในระบบเดียวกัน ตัวเริ่มต้นก็จะเป็นตัวปั๊มน้ำดิบ ที่เราใช้อินเวอร์เตอร์ขับ ตัวนี้ผมดีไซน์ออกมาเป็น ใช้ตัวอินเวอร์เตอร์ทั้งหมด 6 ตัว เป็นอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ทั้งหมดปรับ speed ได้ วัดค่าพลังงานออกมาได้ วันหนึ่งใช้ไฟฟ้าบ้านเท่าไหร่ ไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เท่าไหร่ กี่กิโลวัตต์ ตัวเริ่มต้นก็มีปั๊มน้ำดิบ จ่ายผ่านท่อมามี flow วัด มีเพชร มีตัววัดค่า pH ค่า EC ค่า pH ก็คือ pH ในการผลิตน้ำ ส่วนมากก็จะไม่เกิน 7 ตัว EC นี่ก็จะบ่งบอกว่า น้ำเราสภาพเป็นไง อย่างเช่นถ้าค่า EC สูงแสดงน้ำเราเป็นน้ำที่ไม่สะอาด มันก็จะมีหน่วยวัดออกมา เสร็จแล้วก็มาผสมสารเคมี 3 ตัวก็มีแพดโพลิเมอร์คลอรีน ผ่านมาก็จะมีตัว static mixer เป็นการผสมระหว่างเคมีทั้ง 3 ตัวนี้เข้ากับน้ำเพื่อให้เกิดการ ตกตะกอนในถังตกตะกอนตัวนี้คือ ตัว Solid Contact Clarifier Tank เป็นถังตกตะกอน เสร็จแล้วน้ำใสที่อยู่ด้านบนแทงตกตะกอนก็จะไหลลงมาถัง Overflow Tank ก่อนไหลลงมาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์วัดค่าความขุ่นของน้ำคือ NTU คือเปรียบเทียบถ้าเกิดระบบการผลิต มีน้ำขุ่นปนออกมาปุ๊บระบบก็จะตัดการทำงานออกไปแล้วก็บายพาสน้ำทิ้ง เพื่อเราจะกลับมาเช็คว่า ปัญหาเกิดจากอะไร อาจจะเกิดจากเคมีทั้ง 3 ตัวนี่มีปัญหา อาจจะเกิดจาก ตัว ระบบการผสมไม่ดีก็เกิดการตกตะกอนที่ไม่ดี อาจจะเกิดน้ำขุ่นหลุดออกไป ถ้าน้ำขุ่นหลุดออกไปก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวเรื่องกองตันเรื่อง น้ำขุ่นเข้าไปอยู่ในถังสต็อก เพราะนั้นเรามีระบบป้องกัน ทุกอย่างมีค่า flow meter วัด pressure วัดค่าระดับความสูงต่ำในถังน้ำได้ทั้งหมด ควบคุมด้วยอินเวอร์เตอร์ทุกตัว จากถัง overflow ที่เป็นถังน้ำใสแล้วก็ จะถูกปั๊มตัวนี้สูบผ่านกรอง carbon filter อีกทีเสร็จแล้วก็มาเก็บในถังตัวสต็อกน้ำใส ถัง 1,000 ลูกบาศก์เมตร เสร็จแล้ว ถังจากถังนี้ก็ สามารถที่จะเอาไปสู่เก็บ ในถังตัว แชมเปญ แล้วก็จ่ายไปยังระบบ RO อันนี้เรามาดู ระบบขยายตัวนี้ ตัว การผสมเคมี ตัวถังเคมี ในระบบผสมเคมีเราจะมีตัวที่เป็น weight scale หรือตัววัดชั่งน้ำหนักเคมีเนี่ยทั้งหมด 3 ตัว คือสามารถจะวัดถังว่าถังนี้หนักกินใช้เคมีไปวันละเท่าไหร่ และเคมีที่ใช้เนี่ยมีความสมดุลกันไหม อันนี้ปัญหาที่เราเจอคือ เคมีบางครั้งไม่เข้าแล้วเราไม่รู้ พอไม่รู้ปุ๊บเกิดปัญหาเรื่องน้ำขุ่น เพราะฉะนั้นถ้ามีตัววัด weight scale ปุ๊บมันจะรู้ทันทีเลยว่าเคมีที่เข้าไปแต่ละวันเนี่ย ปกติหรือเปล่า เราจะมีค่าตัว pH EC มีการ calibrate ได้ตัว weight scale อันนี้ก็เป็นถังเคมี 3 ชุด ตัวนี้เป็นระบบ RO RO ก็รับน้ำจากถังตัวถังใหญ่ ถังสต็อก เข้ามาปุ๊บก็ มาเติมเคมี 2 ตัวเข้าไป ผ่านตัวกรองหยาบ แล้วก็มาเป็นกรองละเอียด 5 ไมครอน แล้วก็มาที่ปั๊ม High Pressure ระหว่าง 2 ตัวนี้จะมีตัว Pressure Sensor เนี่ยเป็นตัววัด ความแตกต่างระหว่างขาเข้าขาออก คือถ้าน้ำจากนี้มา ไม่มีน้ำไหลผ่านมา ตัว pressure ทางฝั่งตัว low pressure นี่ก็ จะเช็คว่าน้ำได้เข้ามาที่ตัวระบบหรือเปล่า ตัว high pressure ก็มีหน้าที่สร้างแรงดันเพื่อ ให้น้ำเนี่ยวิ่งผ่านตัว RO membrane เนี่ย เพื่อผลิตน้ำ RO ปลายทางก็จะมีตัวเช็คตัวค่า EC อีกตัว แล้วก็มีตัว วัด flow rate ว่ามันผลิตได้ทั้งหมด กี่คิวต่อวัน ถ้าใครสนใจติดต่องาน หรือจะไปดูตัวอย่างงานที่ผมทำได้ตัวอย่างงานจริง ครับผม